เดี๋ยวจะพามาดูกุหลาบหินนะคะ อันนี้ดูหินเคียวไปก่อน <laughs> ดูหินเคียวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกล้องให้ดูกุหลาบหิน กลับกล้อง กลับสิจ้า ดูแต่หินเคียวไม่ไหวนะจ๊ะ มาถ่ายกุหลาบหินนะคะ อันนี้กุหลาบหินค่ะ ตอนนี้ออกดอกสวยค่ะ สวยไหมคะ งดงามมาก อันนี้ ต้องใส่ฟันปลอมนะ ถึงจะพูดกุหลาบหินชัด <laughs> เดี๋ยวมันจะลงไปอะไรก็ไม่รู้ อันนี้กุหลาบหินสีน้อยๆเนี่ย ถ้าถ่ายใกล้ๆมันก็จะสวยเห็นไหม คุณดูนะ อันนี้อีกหินหนึ่งค่ะ อันนี้หินแดง กุหลาบหินแดง นางออกดอกแล้วนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้ให้ดูอะไร เหี่ยวเฉา ตอนนี้กุหลาบหินออกแล้วค่ะ หินเล็กหินใหญ่ อันนี้กุหลาบหินแบบ เปลือกจะหนาๆ กุหลาบหินนะคะ สวยงามมาก เบื่อโลกวุ่นวาย มาดูกุหลาบหินค่ะ <laughs>